สวัสดีครับผมต่อเชียงใหม่จากเว็บกันขโมยรถ ดอท คอม นะครับ วันนี้ดีเฮกเกอร์ปี สองพันสอง ออกใหม่เลยเนาะออกไม่กี่วันนี้เองนะครับ สามวัน นี้เปลี่ยน การแฮนด์ด้วยเปลี่ยนกระจกเรียบร้อยแล้ว ไมล์รถนะครับ สี่สิบเก้ากิโลนะครับ เพิ่งออกไม่กี่วันไม่ได้ขี่เลยเนาะ สี่สิบเก้ากิโล อ่านี่ติดตั้งเรียบร้อยนะครับน้องเขามาติดที่ร้านเลยเนาะ อ่า ตามที่โจรขโมยกันนะครับ เขาจะใช้ไขควงตัวทีนะครับสมมุติเป็นอันนี้เป็นไขควงตัวทีนะครับแทงรูกุญแจเรา แทงปุ๊บเขาจะบิดนะครับทำให้รูกุญแจพังแต่รูกุญแจจะไปเป็นไปอยู่ที่ออนนะครับ เขาก็สตาร์ทไปเลย เขาก็ขี่ไปเลยเนาะ ดังนั้นผู้ผลิตพวก Honda อะไรเนี่ยเขาเลยทำที่ ปิดรูกุญแจมาไม่ให้ใครใช้ไขควงตัวทีต่อเข้าไปเนาะ แต่พวกคาวาซากิยังไม่ถึงนะครับยังไม่มีมา ดังนั้นการขโมยผมติดตั้งเรียบร้อยเนาะการขโมยผมพิเศษกับชาวบ้านคือล็อกปิดเสียงนะครับผมจะกดล็อกสองครั้งนะครับเดี๋ยวจะมีคู่มือบอกนะอันนี้ ตึ๊กตึ๊กถ้าใครมาโดนรถนะครับ รถจะไม่ร้องเนาะ จะไม่เหมือนกันขโมยยี่ห้ออื่นเนาะการขโมยยี่ห้ออื่นโดนรถอะไรหน่อยก็ร้องเนาะคนอื่นจะรำคาญเนาะผมจะไม่ร้องเลย ของผมก็พิเศษกับชาวบ้านเขาอันนี้กดล็อกไว้ กันน้ำนะครับ ผมขี่รถตากฝนได้เลยเนาะไม่ต้องกลัวรีโมทช็อตเนาะ คือขี่รถตากฝนตกก็ขี่ลุยฝนไปเลย อ่า สมมติอันนี้กดล็อกไปเรียบร้อยแล้ว รถอะไรก็จะไม่ร้องนะ อ่า มันจะร้องต่อเมื่อมีคนใช้กุญแจตัวทีนะครับที่สมมติกุญแจตัวทีแทงรูกุญแจเรา แทงเดี๋ยวผมจะบิดนะครับพร้อมกับสตาร์ทเนาะ อ่าเดี๋ยวผมจะบิดให้ดูนะครับบิดนะ บิดนะครับ บิดปุ๊บสตาร์ท สตาร์ทไม่ติดนะครับ บิดกลับ บิดกลับก็ไม่หยุด ถึงบิดกลับก็ไม่หยุดนะครับมันจะอยู่ต่อเมื่อเรามาปลดที่รีโมทเท่านั้น อ่าดังนั้นการขโมยผมก็ ก็ประมาณนี้นะครับ <laughs> ก็ค่ากดปลดล็อกก็สองครั้งนะครับปึ๊บปึ๊บอ่ารถ สตาร์ทปุ๊บเรากดสตาร์ทไปนี่กดสตาร์ทที่รีโมทได้เลยนะครับเกียร์ขึ้นละ กดขี่ไปเลย ถ้ากดปลดล็อกก็กดปลดล็อกนี่นะครับ แต่มีลูกค้าบางคนบอกว่าถ้าสมมติโจรขโมยไปแล้วเราไม่ล็อกรถจะทำยังไงสมมติโจรมีกุญแจผีนะครับ นี่สมมุติเป็นกุญแจผีปุ๊บ แทงรูกุญแจไป แทงรูกุญแจเราปุ๊บ บิด จะเป็นออนนะครับ แล้วเขาก็ขี่ไป เราเราเห็นพอดีเนาะแต่กุญแจรถมีที่เราเนาะเราก็กดล็อกที่รีโมทนะครับ เดี๋ยวผมจะกดล็อกแล้วเดี๋ยวภายในห้าวิเครื่องจะดับเนาะเดี๋ยวผมกดล็อกครับ เครื่องจะดับอัตโนมัติเนาะก็โจรไม่สามารถเอาไปได้เนาะในรัศมีร้อยเมตรนะครับ โอเคครับวันนี้ติดมาติดอีกคันเนาะดีเกอร์สีน้ำเงินนะครับปีสองพันสิบสองไมล์รถสี่สิบกว่ากิโลครับ ราคาพันสองนะครับใครอยากติดตั้งก็เว็บผมนะครับ กันขโมยรถ ดอท คอม นะครับ ศูนย์ แปด ห้า แปด หก แปด หก เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง นะครับขอบคุณครับ